ข้าวใบบุรีค่ะพี่น้องข้าวใบบุรีค่ะพี่น้องนี่เอิกมัน สวัสดีค่ะพี่น้อัง
คร บ สวัสดีครับ
แม่แดงพาชิมมาอีกเลยเด้อค่ะเด้อบ่ายสองถึงบ่ายสามมื้อนี้ ว่างหันกินมะขามบานนี่สิมากิน กระปูได้บานปิ้งกระปูแล้วสิมาพาพี่น้องกินกระปูเด้ จ้ำกระปูบาดนี่ นี่กระปูพี่น้องนี่
กระปู
นี่ตัวบักใหญ่เพิ่นค่ะ โอ้กระปู จีปิ้ง ปิ้งแล้วก็จี
เหลืองอุ่ยหุ่ยเลยพี่น้อง
เหลืองอุยหุย
ครับเหลืองอุ่ยหุ่ยเลย
ตัวใดน้อมันสิ อันนี้บาทนี่มึงเด้อค่ะ
เลือกเบิ่งดูบัดนี้
ตัวนี้บ่มันปานใดแม่ว่า
อืม
ตัวใดเป็นตัวแม่
โอ้พี่น้องมันเลยพี่ พี่น้องเอ้ย
ค่ะ มันขนาดค่ะ
นี่ละตัวสิกินกับข้าวพี่น้อง
ก่อนสิจำกะ เอาน้ำปลาเหยาะใส่ซะก่อนค่ะพี่น้อง มันจังสิพอดี
อื้อหือ
มาพี่น้องมากินน้ำกันค่ะพี่น้อง
ฟังเสียงพี่น้อง
ข้าวใบบุรีค่ะพี่น้องข้าวใบบุรี มาจำดองกับปูมันมัน
อืม
เด้อค่ะพี่น้องเด้อมากิน
กระปูเหียจ่อยพี่น้อง
ปิ้งกับปูเด้อค่ะพี่น้อง อืมพี่น้อง อืม อืมพี่น้องมันกับปู
โอ้ตัวนี้
มาเด้อค่ะเด้อมากินน้ำกันเด้อค่ะพี่น้อง
โอ้ตัวนี้ตัวแม่ที่กระสันนอกนี่ จังว่ามันมัน
ตัวแม่นมัน
โอ้ยคุณพี่น้อง
อืม มันขนาดค่ะพี่น้อง
พี่น้อง
กินสมมะขามสมแล้วมากินข้าวบาน
อืมกรอบ
เข่งใหญ่ๆบ่เป็นตะมัน
พี่น้อง
อืม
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 บ่ทันได้ทอดพี่น้อง
อืมแซ่บค่ะพี่น้องแซ่บ
ย่างกับกรอบ
อืมกินเอิกมันค่ะพี่น้องนี่เอิกมัน อืม
เปิดไปแล้วตัวหนึ่งพี่น้อง โอ้จับหมานอีกแล้วพูด ได้ตัวมันอีกแล้วพี่น้อง
ตัวแม่มันค่ะ
ตัวแม่
มัน มาเด้อมากินน้ำแม่แดงเด้อค่ะเด้อ
มัน
มากินกะปู
เขาติด
จี้กะปู
เขาติดมือกับใส่มันนี่ก็ได้พี่น้อง มันกับปู
บ่ติดมือ เอาดองเอาน้ำมันทามือ อืม เอิกมันกับพี่น้องเอิกมันนี่มันมันนี่ อืม
ลองมันก็น่าพี่น้องตัวนี้คือใหม่เนี่ย โอ้ตัวนี้แห้งมันเว้ย ตัวแม่อยู่ว่ะ อืม
อืม มันขนาดค่ะพี่น้อง
นี่แหละปูหน้า ปู
ปูลงลีค่ะพี่น้องปูลงลี
ปูอีสานบ้านเฮาบ่แม่นปูทะเลพี่น้อง
<laughs> ปูลงลี อืมมันขนาดพี่น้อง อืม
เบิ่งแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์
อืม
ให้ช่องแม่แดงพาชิมนี้เด้อครับเด้อ
อืมค่ะ มันมันค่ะ
เพื่อให้เป็นกำลังใจให้เพิ่นเฮ็ดคลิปต่อไปนะพี่น้อง ได้มีหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อแล้วพี่น้อง อืม กดไลค์กดแชร์
ข้าวใบบุรีค่ะพี่น้องข้าวใบบุรีค่ะพี่น้อง เหนียว นุ่มแซ่บ ตัวไหนนอตัวแม่อีก นะคะตัวแม่มัน
อืม จับถึงตัวแม่แล้ว
ค่ะ ตัวแม่เนี่ยเพิ่นสิมัน ตัวผู้นี่เพิ่นสิบ่มัน ตัวแม่นี่มันค่ะ น้ำมันเพิ่น อืม อืม อืมพี่น้อง อืม แซ่บ
กรอบ กรอบนอกกรอบในพี่น้อง บ่หาแต่ซุปแป้งทอด
ปิ้งธรรมศาสตร์นะคะพี่น้องแซ่บ
อืม คันกินกระดองได้ก็คือสิกินแล้วเนาะพี่น้อง แต่ว่าคันกะปูน้อยน่ะกินเบิดโตเลยพี่น้อง
อืมพี่น้องมันขนาดค่ะพี่น้อง
ยำ โอ้ตัวแม่ ตัวใหม่อีกแล้ว อืม
ตัวนี้บ่มัน หาตัวใดเพิ่นสิมันเนี่ยนะตัวหนักๆเพิ่นสิมัน
อืม
นี่ค่ะพี่น้องตัวหนักๆนี่เพิ่นสิมันนะคะ ตัวหนักๆตัวแม่ นี่ค่ะพี่น้อง
อืมพูด กินมา ตัวนี้มันคักกว่าหมู่เว้ยพี่น้อง นี่สิให้พี่น้องเบิ่งโพดโพด
หักเอิกเพิ่นค่ะ
มันอีหลี
อือหือ แซ่บครับพี่น้อง อืม แซ่บค่ะค่ะพี่น้อง เอาคำสุดท้ายบาดตัวนี้
โอ้โหตัวแม่อีกแล้ว กล้ามบักใหญ่เลยพี่น้องปู
อือหือแซ่บขนาดพี่น้องมันมันกับปูก็ได้ ปลาดุกกับปูลงลี <laughs> กินแล้วแซ่บเอาสำหรับคลิปนี้พี่น้อง แม่แดงพาชิม แซ่บขนาดกินกับปูก็ได้ เขาใบบุรีจ้ำกับดองกับปูกับ มันมันเพิ่นโอ้ยแซ่บขนาด สำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดแชร์ให้แม่แดงพาชิมเด้อ คลิปหน้าจะมี แนวใหม่ๆมา สู่พี่น้องกินอีก สำหรับคลิปนี้ก็ แม่แดงพาชิมกะสวัสดีสวัสดีงามๆค่ะสวัสัดีค่ะ
ครบสวัสดีครับ